วันนี้เป็นวันพระ
กรรมฐานแล้วไปพิจารณา ได้สำเร็จอนาคามิผลเป็นพระอนาคามีอริยบุคคลขั้นที่สาม
ก็มีพระ จำพรรษาอยู่ด้วยกัน 3 รูป
ในขณะที่ภิกษุผู้บวชกรรมฐาน ยังไม่ได้สำเร็จอะไรเลย
แต่
ครั้งนั้น เมื่อพระศาสดาทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่ท่านทั้งสองแล้ว
เช้านี้ ก็มีฝนตก
ภิกษุทั้งหลายพากันติเตียนพระพุทธองค์ว่า
ลงมา
พระพุทธองค์ทรงประทานตำแหน่งโดยเห็นแก่หน้ามุโขโลกนะ
ก็
ไม่เป็นธรรม
ยัง
ความจริงแล้วควรประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระอัญญาโกณฑัญญะ
ไม่มีญาติโยม
กับอีกรูปใดรูปหนึ่งในกลุ่มปัญจวัคคีย์ เพราะท่านเหล่านั้นบวชก่อน
ที่ ขึ้นมา
และได้บรรลุธรรมก่อน
เพราะฝน
ถ้าไม่ประทานแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์
ตกอยู่ ก็คงจะเป็น
ก็ควรประทานแก่ภิกษุกลุ่ม55 รูปมีพันธศักดิ์เป็นประมุข
เพราะเทวดา
หรือมิฉะนั้น
จะลองจิตลองใจ
ก็แก่ภิกษุกลุ่มปัญจวัคคีย์ผู้สำเร็จมรรคผลณไร่ฝ้าย
ว่าญาติโยม
ถ้าไม่ประทานแก่ปัญจวัคคีย์ก็ควรประทานแก่
เมื่อฝนตกแล้ว
ภิกษุบุราณจีสามพี่น้อง
จะ ขึ้นมาทำบุญ
มีท่านอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น
ตักบาตรให้พระ ในวัดนี้ฉันหรือเปล่า
แต่พระศาสดาทรงหาพระทัยอย่างนั้นไม่
ก็ขึ้นอยู่ที่ บุญวาสนาที่ได้ทำเอาไว้
ทรงเห็นแก่หน้า ประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระสารีบุตร
ก็คงจะต้อง
และพระโมคคัลลานะผู้บวชใหม่เพียงไม่ถึงเดือน
เอา
พระราชา
ความเป็นจริงแห่งสัจธรรมนี้
ภิกษุติเตียนไม่รู้ความจริงที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของท่านเหล่านั้น
เพื่อจะ เป็นเครื่อง
มีพระปัญจวัคคีย์เป็นต้น
ปฏิบัติประพฤติ
ไม่รู้มโนปณิธานของแต่ละท่านว่า จะบำเพ็ญบารมีมาอย่างไร
ในพระธรรมวินัยต่อไป
ประสงค์สิ่งใดสูงสุดในชีวิตของตน
ถือว่าวันนี้ ฝนตกมาบรรยากาศ ก็ร่มเย็นสดชื่น ทำให้ สดใส แห่งชีวิต ที่อยู่แบบสมถะ นี่ก็มี สุนัขที่มาอาศัยอยู่ที่วัด นอนเฝ้าอยู่บนศาลา
พระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลาย
อย่าง สงบ
ตำหนิติเตียนพระองค์เช่นนั้นจึงตรัสว่า